ในระหว่างพิธีเปิดนะครับ ซึ่งวันนั้นที่ได้มีการประชุมมีการจุดคบเพลิงแล้วถึงจะเป็นการแสดงนะครับ ให้ขึ้นพักผ่อนเลย เพราะว่าเขาเกรงเรื่องของนะครับ เพื่อที่จะกระชับเวลา เพราะว่าทีมแต่แล้วทำพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็จะเป็นการแสดงชุดใหญ่เลยครับ
แสดงก็คือ
จะมีนักแสดงมืออาชีพครับผมร่วมทำการแสดง
เชิญสอบถามได้เลยนะครับท่านผอ
ครับขออนุญาตนี้ได้ประมาณ300อาจารย์ขออนุญาตชี้แจง
คนเมืองกาญเป็นคนน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสจังหวัดกาญนะคะ แล้ววันที่2เราจะไปซ้อมที่โรงเรียนซ้อมใหญ่นะคะ380ท่านนะคะ ท่านได้ไปมอบน้ำให้ <coughs> นะคะก็ ตะกร้อนะคะที่เรานำน้ำที่ท่านไปมอบให้มาอยู่นะคะเพราะบางทีมันร้อนมันกระหายน้ำมากเลยบางคนไปดื่มสองสามแต่มีค่ารถได้ไหมคะของหนูเนี่ย30 คน ก็เลยบอกว่าเราได้เสื้อคือเราขอสปอนเซอร์นะคะ ก็ อยากจะสนับสนุนเรา ก็ชี้แจงให้น้องๆและทุนจังหวัดเขาก็โอเคนะคะก็พอใจ บางคนบอกว่าซื้อต้นค่ะขอบพระคุณค่ะ
organize ที่จัดเขาไม่สมทบทุน เราไปคนละทาง
แต่ส่วน ท่านคะส่วนใหญ่เนี่ยพวกที่แสดงเพราะตรงนี้ผู้สูงอายุยังมีความต้องการอยากหาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะอยากจะเรียนฝากในที่ประชุมว่าครอบครัวมา บางครั้งนี่ก็ต้องมาล่วงหน้าก่อน
ขบวนนักกีฬาก็จะมาอยู่ในรอบอัฒจันทร์นะครับ
แสดงตรงเนี้ย10,000 บาทนะคะ ที่ท่านบอกว่าอบจให้